ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ อันนี้ก็พาลูกสาวนะคะมา เอ่อกินหมูกระทะนะคะ เป็นร้านที่ เอ่ออยู่ใกล้ๆนะคะเอ่อวัดกุดเรือคำนะ ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ตรงจุดโรงเรียนน้องฟางพอดีนะคะ อ่ะวันนี้ก็ ก็เรียกว่า เอ่อเงินเดือน YouTube แม่ออกนะคะ แม่ก็เลยพาลูกๆนะคะ มาเลี้ยงนะคะ หมูกระทะนะคะ กำลังไปตักกันอยู่เลยนะคะ เนี่ยบรรยากาศนะ เอฟ ซี เนาะ อ่าร้านกว้างนะคะ มีลานจอดรถด้านหน้านะคะ อ่านะคนเยอะอยู่นะคะ เอฟ ซี เนาะ โอ้คนเยอะอยู่นะคะ ย้ายมาน้องนะคะ อ่า จำหน้าน้องได้นะเพราะน้องมา อืม โอ้ร้านใหญ่กว่าเดิมนะพี่น้อง เพิ่มเติมนะ ดูนะบรรยากาศนะ เอฟ ซี นะ นี่นะคะ เราไม่ต้องไปกินไกลแล้วนะ อ่า เราไม่ต้องให้ลูกๆไปกินไกลแล้วเนาะนะคะ แม่ก็สามารถพาลูกๆมากินได้นะคะจ้ะ โอ้โหเขาเรียกว่ามีอาหารสดเนาะ นะ
มีมีกุ้งด้วยมีทุกอย่าง
เออ นี่นะคะ
มีสองกล้องเลยเอากล้อง
อืม
ถ่ายให้สวยๆนะจ๊ะ
อืมลูกสาว
สวยอยู่แล้ว
น้องฟางบอกว่าถ่ายให้สวยๆนะคะ ได้เลยจ้าลูกสาวค่ะ อืมเห็นว่าชอบเขาชอบกินกุ้งเหรอคะ โอ้เขามีให้เลือกเยอะมากเลยนะโอ้นาเดียเอาอะไรลูก นาเดียชอบกินอะไรโอ้จ้ะ อ่าเดี๋ยวน้องเฟิร์นก็ค่อยไปตักเอาเนาะนะคะจ้ะ อืมนะ เอ่อเขาเรียกว่า
ร้านเปิดใหม่
เอ่อ ร้าน
น้องเรียกร้านเปิดใหม่
ร้านขยายขยายมาทางด้านนี้นะคะ
แยกคนเรือเหรอคะ
เนี่ย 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 เนี่ยบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะบุฟเฟ่เนื้อย่างเกาหลีนะคะ เนี่ยร้านนะ เอฟ ซี เนาะ เนี่ยค่ะบรรยากาศร้านนะสุดยอดมากเลย นะคะ มีลานจอดรถนะคะ สะดวกสบายนะโรงเรียนน้องฟางก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะ อ่าเลยนิดไปนิดนึงนะคะ ก็จะถึงโรงเรียนน้องฟาง เอ่อกุดเรือคำวิทยาคารนั่นเองนะคะอ่ารู้สึกว่ามาร้านใหม่เนาะเขาก็จะมีไอศครีมลงด้วยนะมีอ่าหลากหลายให้เลือกเลยนะคะ นี่นะคะโอ้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะมีอะไรบ้างอันนี้ก็มีแบบแบบบางท่านก็จะห่อกลับบ้านเนาะนะห่อกลับบ้านนะอันนี้ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะว้าวโอ้โหดูนะฮะเขาเรียกว่าจัดร้านได้เอ่อถ้าถ้าไม่ติดว่ากินเจเนาะ เอฟ ซี เนาะนะอืม
ถ้าไม่ติดว่ากินเจนะคุณจะกินแน่ๆใช่ไหม
ไอศครีมด้วยนะคะอันนี้ก็ลูกๆก็เลือกนะคะเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวรอเตานะเตายังไม่มานะคะทุกคนนี่ค่ะโอ้น้ำจิ้มก็ก็น่ารับประทานนะนี่น้ำจิ้มนะอืม
ปาร์ตี้นะแม่เนาะ
อืมอ่าน้องเฟิร์นก็เลือกของที่ตัวเองชอบนะบอกว่าแม่จ๋าหนูอยากกินหมูกระทะมาหลายวันแล้วนะคะอ่ะนะก็กินตามสบายเด้อลูกเด้อจ้ะ
แม่จ๋า จ่ายเด้อ
จ้าไม่ต้องห่วงนะลูกกินให้หมดพันหนึ่งแม่ก็จ่ายสองพันได้นะเออ
อีหลีเนาะพูดคำนี้ต้องของแท้
<laughs> นะอ่าเขาเรียกว่าแม่ให้ลูกกินอิ่มนะแม่ก็ดีใจแล้วนะจ๊ะ
ดีใจมากดีใจที่มา
เออ
นึกว่าหนีเราไปแล้ว
<chuckles> <chuckles> เพราะว่าน้องน้องเฟิร์นเขาก็มองตลอดว่าเมื่อไหร่ร้านจะเปิดเมื่อไหร่ร้านจะเปิด
ผู้ช่วยเนาะ
<laughs> อ่ะนะ
โอ้อะไรเนี่ย
ถูกใจถูกใจถูกใจเขาเลยฮะพี่น้องเฟิร์นชอบกินหมูกระทะมากเลยนะน้องเฟิร์นนะบรรยากาศดีมากเลย เอฟ ซี นะบรรยากาศดีจริงๆนะ
แก้วตาเอาไหนลูก
อืมกรีดการอะไรเนาะเจออะไรสิ่งที่ถูกใจอืมอืมอืมอ่ะนู่นทางนู้นอีกทางนู้นมีให้เลือกอีกอ่ะปิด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 
อ๋อ
ปิดปิดเออนะเพราะว่าอันนี้เขาแช่ค่ะเป็นเขาเรียกว่าเออเป็นการแช่เย็นไว้นะคะจ้ะอืมอ่าอ่าโอ้มีอันนี้มีให้เลือกเยอะค่ะมีให้เลือกเยอะอ่า
รู้โหโห
โอ้โห
ไข่อะไรเนี่ยไข่กระเหว่าบอก
จะไม่ให้เป็นหมูได้ยังไงดูดิ <laughs>
อย่าเซลผู้ช่วยแบบนี้สิเดี๋ยวเขาเข้าใจเราผิด
ไม่ไม่ได้บูลลี่นะอืมมีเลือกเยอะมีเลือกเยอะนะ เอฟ ซี
นี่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 ตามหามานานทั้งชีวิต
นะ อืม อืม
ตามหามาทั้งชีวิต
เอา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 อันนั้นคืออะไรลูกเห็ดหูหนูขาวเห็ดหูหนูขาวนั่นน่ะ
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ แต่เรารู้ว่าเราชอบ
<chuckles>
ไม่รู้
อืมกินให้หมดนะกินให้หมดนะ
โอ้ตอนนั้นเรายังกินหมดเลย
เออเออกินให้หมดนะเออ
ตอนนั้นน่ะหนูสุดยอดกินคนเดียว
อืม
อะไรเนี่ยหมาล่าบอก
อืม อืม อ่ะแล้วก็เขาจะชั่งก่อนนะ เอฟ ซี อ่ะเขาก็จะชั่งก่อน
เท่าไหร่แล้วเนี่ยเราเอาเอาเอาเลยเอาเอาก่อนก็ได้จ้ะ
อืม จ้ะ
เดี๋ยวลงมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่
<laughs>
ล่าสุดแม่งกินไอติมแล้ว กินแล้ว เป็นไงนาเดียรักษาสุขภาพหมุน
เดี๋ยวมองกล้องแม่หน่อยลูก ฟางมองกล้องแม่หน่อย ฟาง วันชู เฟิร์นไปนั่งอ่ะ โอ้โห เอาผักมาเฟิร์นมองกล้องหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
จ้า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  โอเคค่ะคุณหญิง
เตาแม่งร้อนเร็วมาก
กินจะจะกินทันไหมเนี่ย
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ประธานนั่งอยู่ข้างหน้า
จ่าประธานนะจ่าย
ประธานนั่งอยู่
ประธานนั่นแหละจ่าย
ประธานนั่งอยู่ข้างหน้า
ร่วมโต๊ะได้เหรอคนเนี้ย
เราคือประธานบริษัท
อืม
ร่วมโต๊ะได้เหรอ
แม่
ใคร
แม่
เรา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 คือประธานบริษัทช่องเฟิร์นบ้านนาแฟมิลี่
อันนี้ผักแถมฟรีนะฮะ น้ำจิ้ม อันนี้ของนาเดียใช่ไหมลูก อันนี้ของนาเดีย ไหนของน้องฟางลูก อ๋ออันนี้ของน้องเฟิร์น อ่าตามสบายนะลูกนะ เอออ่ะ
นี่ประธานบริษัทเฟิร์นบ้านนาแฟมิลี่
อืมอ่าอ่าอย่าคุยเยอะเดี๋ยวไม่ได้กินนะลูกนะ เดี๋ยวจะกินไม่ทันนะ
มันเร็วนะ มันร้อนเร็วมาก
บรรยากาศก็ดีนะลูกเนาะ เออบรรยากาศดีมากมันหายใจสะดวก
หายใจสะดวกเลยบอก
อืม
มันเย็น อากาศหนาวอุ้ยเหมาะกับอากาศหนาวเลย
เออ
อะไรเนี่ย
ฮะ
อืม
ผ่อนมาทางนี้
เขารักกัน
นั่งผิดที่หรือเปล่า
เขารักกัน
ทำไมไม่เอาไปทางแม่
อืม
เขารักกัน
อืม
มีชีสด้วย ปกติไม่มี
อืม
กำลังนั่งรอกินแล้วก็ไม่รอกินแล้วก็นั่งกินแล้วก็รอ
อ่า
เอานึกว่าถ่ายรูป
โอ้อร่อยอร่อยกันเลยนะจ้ะ ดูลูกสาวนะ โอ้ยแซ่บแซ่บหลายนะพี่น้องเด้อ อร่อยไหมคะลูก บรรยากาศดีมากเลยนะ เอฟ ซี เนาะนะ เพราะว่า เอ่อที่ก็กว้างขวางขึ้นหายใจสะดวกนะคะจากก็อยู่ไม่ไกลจาก เอ่อวังปู่นะคะจ้ะนะเราขับรถมาก็ถึงนะคะ อยู่ใกล้ๆโรงเรียนน้องฟางด้วยนะคะ อืม ก็วัยรุ่นนะคะ ก็ชอบกินประมาณนี้แหละนะคะจ้ะ ถ้าเอเรนไม่ได้ทานเจนะเอเรนก็ทานทานเหมือนกันค่ะ นะ สมัยแต่ก่อนเนาะ อ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ อ่าบ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กินให้อร่อยนะลูกนะ